สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Beer Camping Tent นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการชาร์จ กล่องแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ รุ่นที่ผมมีจำหน่ายอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ถามกันเข้ามาเยอะว่า มันมีวิธีการชาร์จกี่วิธีนะครับ แล้วก็วิธีไหนดีที่สุด วิธีไหน ไม่ดีนะครับ ผมก็ ทำคลิปนี้ก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับคร่าวๆ เจาะประเด็นสำหรับการชาร์จในรถยนต์นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยกล่องที่เป็นกล่องสีดำของผมเนี่ยเป็น hard case เนี่ยมันจะมีสำหรับที่ชาร์จรถยนต์อยู่แล้ว หมายความว่าช่องเนี้ย พี่เอาไปเสียบช่องนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นที่จุดบุหรี่ เป็นที่จุดบุหรี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปชาร์จในช่องชาร์จรถยนต์ได้เลยนะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณ สัก 90% เพราะว่า ในระบบรถยนต์เนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ย โวลต์มันจะอยู่ประมาณ 11 14.1 14.2 13.9 นะครับ มันก็จะชาร์จเข้าตัวเนี้ยประมาณที่ผมทดสอบก็อยู่ประมาณ 5 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์ แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าแบตตัวนี้ แบตในกล่องนี้มันมีแบตมากน้อยขนาดไหนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับกล่องแบตเราด้วยว่าเราแบตเรามากหมดไปมากน้อยขนาดไหน ก็จะเป็นสายแบบนี้ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ เดี๋ยวเอาสายมาให้ดูด้วย ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือต่อเข้ากับสีฟ้า สีฟ้าต่อเข้ากับสีฟ้านะครับ แล้วก็ ฝั่งที่เป็นจุดบุหรี่ตัวนี้ก็ไปต่อเข้ากับในรถ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าเราใช้ลักษณะการชาร์จแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่เต็ม 100% เนื่องจากว่าโวลต์ของรถเนี่ยมันอยู่ประมาณ 14.2 นะครับ แต่ถ้าเป็น adapter charger ที่ใช้ชาร์จกล่องตัวนี้ มันอยู่ประมาณ 14.6 มันก็อาจจะไม่เต็ม 100% แล้วก็ข้อเสียมันก็มีก็คือถ้าเราใช้แบตตรงนี้นะครับ จนหมดเกลี้ยงเลย เวลาที่เราเอาไป ใช้ชาร์จกับรถยนต์เนี่ย มันอาจจะทำให้ฟิวส์รถยนต์ขาดได้ หมายความว่าใช้หมดเลยนะ แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ ชาร์จได้ปกติ ชาร์จตรงนี้ได้ปกตินะครับ อันนี้คือเป็นวิธีแรกที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็คือมีสาย พวกเนี้ยสายชุดแบบเนี้ยมันมีไปให้ในชุดอยู่แล้วที่ผมประกอบไปให้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเติมดีกว่า มันอาจจะไม่เต็ม 100% นะครับ สักประมาณ 80-90% นะ เสียบชาร์จเข้าไปในรถยนต์นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือต้องมีตัว charger เป็นแบบนี้ แล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น charger ในรถยนต์ขนาด 10 แอมป์ เต็มที่ก็ควรไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิน 10 แอมป์เนี่ย ไอตัวรองรับคือเบ้าจุดบุหรี่ที่มันอยู่ในรถยนต์แบบนี้นะ มันรับได้ประมาณ เต็มที่ก็ประมาณนั่นแหละครับ 12 แอมป์ 10 แอมป์ 12 แอมป์ก็เต็มที่แล้ว แล้วมันจะร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็สายไฟ ที่มันต่อมาให้ในรถยนต์เนี่ยมันก็เส้นเล็กนิดเดียวนะครับ มันก็จะเกิดการร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเราชาร์จในรถยนต์ไม่ว่ากรณีนี้ หรือจะเป็นกรณีนี้ก็ไม่ควรที่จะใช้กระแสเกิน 10 แอมป์นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีผลเสียกับรถยนต์ หมายถึงฟิวส์อาจจะขาดนะครับ สายอาจจะร้อนนะครับ นะก็จะเป็นประเด็นตรงนั้น ถ้าเราต้องการ อะแดปเตอร์ charger ในรถยนต์ที่มีกระแสเยอะๆ 20 แอมป์ 30 แอมป์พวกนี้ เราก็ ควรที่จะเดินสายใหม่หมายความว่า เราก็จะเดินสายจากแบตเตอรี่ของรถยนต์เนี่ย มาเข้ากับตัวนี้โดยตรงเลย ในกรณีที่ charger เรากระแสสูงๆนะครับ วันนี้ผมมาทดสอบในเรื่องของการชาร์จ ในรถยนต์ผ่านตัวอะแดปเตอร์ charger ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ความร้อนมันขนาดไหน ตัวนี้ผมทดสอบในห้องแอร์นะครับ มันก็อยู่ประมาณ 27-28 องศา เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าช่องจุดบุหรี่เนี่ยตอนที่ยังไม่เสียบเนี่ยมันกี่องศา แล้วก็เวลาเสียบใช้งานไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะมีความร้อนกี่องศา เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องยิงตัววัดอุณหภูมิตัวนี้เป็นของฟุกนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับว่า อ่ะผมยิงลงไปนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 24 องศานะครับ ประมาณ 24 องศานะ สายพวกนี้ก็ เดี๋ยวนะ ก็ประมาณ 24 องศา 25 องศานะครับ อันนี้มันอยู่ในห้องแอร์มันก็อาจจะเย็นเย็น เย็นนะครับ กล่องนี้ก็ประมาณ 24-25 องศานะ เดี๋ยวเราลองไปลองชาร์จกัน ผมจะจำลองตัวนี้นะครับ เป็น ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น power box ที่เราจะเอา adapter charger ตัวนี้มาชาร์จเข้ากับ power box ตัวนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ เสียบเข้าไป เอาจุดบุหรี่เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปฟึบ สังเกตหน้าจอ ตอนนี้ โวลต์ของหน้าจออยู่ที่ เดี๋ยวนะ 13.2 ยังไม่มีการดึงกระแสไปใช้งาน เดี๋ยวผมจะ กดปุ๊บ เปิด ตอนนี้มีการดึงกระแสไปใช้งานแล้วครับ ที่ 11.4 แอมป์ ตัวนี้หมายความว่า มันทำงานแล้วล่ะ ฮะ เห็นไหม ตัวนี้ทำงานแล้วนะ กำลังชาร์จอยู่ มีเสียง พัดลมนะครับ มีเสียงพัดลม นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดดูซิว่ามันชาร์จกี่โวลต์ 13.6 13.6 นะ ตัวนี้กระแสตัวนี้ยังขึ้นอยู่ที่ 11.4 แอมป์นะครับ ตัวนี้สเปค 10 แอมป์นะ ตัวชาร์จตัวนี้นะครับ 9-10 แอมป์ เห็นไหม ตอนนี้ก็ดึงกระแสอยู่ที่ 11.4 เดี๋ยวเราลองดูสักพักหนึ่งนะครับ ลองดูสักพักหนึ่งนะครับว่า มันจะ มีความร้อนไหมนะครับ สำหรับตัว charger ตัวนี้ ส่วนใหญ่ปัญหาของ charger ที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยที่เราเจอกันบ่อยๆ คือมันมีความร้อนพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะไหม้ นะครับ ใช้ได้ระยะสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะมีปัญหา เพราะนั้นเราก็เลย หา charger ที่ใช้กันในรถยนต์เนี่ยเกรดดีๆมาแล้วตอนนี้เราผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเกรดค่อนข้างดี คือ จะบอกว่าต่างประเทศเนี่ยหน้าตามันเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ นี่ผมนำเข้านะครับตัวนี้ มันหน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าเวลาเราใช้งานออกมาไม่เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติในการออกแบบวงจร ตัวอุปกรณ์ในวงจรแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพที่มันแตกต่างกัน อ่ะ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ 11.5 นะครับ 11.5 แอมป์ ที่ 12.7 โวลต์ นะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ 11.5 11.6 อันนี้เป็นที่จุดบุหรี่นะ ที่จุดบุหรี่ นะจำลองตัวนี้เป็นรถยนต์นะครับ จำลองตัวนี้เป็นรถยนต์นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวนี้ไม่ต้องจำลองตัวนี้คือ charger ในรถยนต์ ตัวนี้คือ power box ของเรา นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ดูหน้าตามันนะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็ชาร์จกำลังชาร์จเข้านะครับ ข้างในก็จะมีไฟแดงๆ มีพัดลม นะครับ ข้างๆก็จะมีรูระบายอากาศ ดูดลมเข้าจากสองฝั่งนะครับ แล้วก็ ระบายออกฝั่งนี้ มันก็จะไม่มีความร้อน พอไม่มีความร้อนมันไม่ไหม้นานๆเข้าเวลาเราใช้ในระยะเวลานานๆ สมมุติเราวิ่งสัก5ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ก็ยังชาร์จได้10 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ วิ่ง5ชั่วโมงก็ได้50แอมป์ละสบายๆ เห็นไหม เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะ นี่ได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ลองมาวัดดูว่าอุณหภูมิมันจะแตกต่างจากเมื่อสักครู่เยอะไหมอ่ะ ลองวัดดูนะครับ เห็นไหมอุณหภูมิขึ้นมาแล้วครับ ประมาณ 31 องศา จากเดิมประมาณ 24-25 องศานะครับ นี่เห็นไหม ผมยิงที่ตัวของ ที่จุดบุหรี่ปลั๊กจุดบุหรี่นะ มันก็มีความร้อนนิดหน่อยนี่คือปกตินะครับ แต่ว่ามันต้องไม่ร้อนแบบจับไม่ได้หรือร้อนร้อนจีเลยอันนั้นผิดปกติ เรามาดูที่กล่อง ที่กล่องไม่แทบไม่มีความร้อนเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นช่องที่พัดลมเป่านะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆเหมือนเดิม 20ต้องดูตรงกลางตรงนี้เพราะว่าความร้อนมันจะออกช่องนี้นะครับ เห็นไหมก็อยู่ที่ 31 องศา ก็เพิ่มมาประมาณ 5-6 องศา 31 องศายังไม่ร้อนเลยนะ รู้สึกเหมือนอุ่นๆนิดๆนะครับ เห็นไหม ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ทดสอบมาการใช้งาน ไม่มีปัญหา ความร้อนไม่เกิดนะครับ ตัวนี้ก็มีขนาดสเปคนะครับ ตอนที่ผมมีตอนนี้ในตอนนี้ที่ของที่จะมีอยู่เนี่ย ก็ตัวนี้เป็น 14.6 นะครับ ที่ประมาณ 9-10 แอมป์แล้วก็ 12.6 ที่ประมาณนี้แหละ 8-9 แอมป์นะครับ แล้วก็ที่ 30 แอมป์นะครับ 20 แอมป์ตอนนี้ไม่มีผลิตนะครับ ของหมดนะฮะ กล่องแบบนี้นะครับ ของหมดนะครับ ตัวนิดเดียวเอง เอามือกำก็มิดแล้วเนี่ยฮะ เท่ากับฝ่ามือเราไม่ใหญ่นะครับ เอามือกำแทบมิดแหละนะ ผ่านไปสักประมาณ 6 นาที 5 นาที เดี๋ยวดูโวลต์กันนะครับ โวลต์ตัวนี้ก็จะลงต้องลงเรื่อยๆ โอ้โวลต์แข็งมาก ยังอยู่ 12.7 เหมือนเดิม output ยังเป็น 11.5 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าผมจำลองตัวนี้เป็นรถยนต์นะครับ จำลองเป็นรถยนต์ตัวนี้เป็น power box แต่การชาร์จแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต่อที่จุดบุหรี่รถยนต์เนี่ย เวลาเราดับเครื่องปุ๊บ ตัวนี้มันไม่มีไฟจ่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ตรงนี้ครับ มันไม่มีไฟจ่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าในกรณีลูกค้าท่านใดที่ไปปรับเปลี่ยนระบบมาหมายถึงว่าเดินจากแบตเตอรี่มาเข้าตัวนี้โดยตรงนะครับ มาเข้าตัวปลั๊กเสียบที่จะเข้าตัว charger ตัวนี้โดยตรงเนี่ย ก็ต้องระวังเวลาที่เราเขาเรียกอะไรบิดกุญแจ ปิดรถดับเครื่อง เพราะว่าตัวนี้มันยังทำงานอยู่นะครับ เนื่องจากมันต่อตรงเข้ามาในระบบทำให้ตัว charger ก็ยังทำงานแล้วก็ชาร์จเข้าตัว power box อยู่ ระวังแบตเตอรี่ที่รถยนต์จะหมดนะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ลูกค้าเดินสาย สายมาเพื่อที่เข้าตัวชาร์จเองโดย ไม่ใช่ standard หมายความว่าไม่ได้อยู่เหมือนกับ standard ที่เข้ามาจากรถยนต์นะครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงในกรณีที่เป็น SUV นะครับ SUV เนี่ยด้านหลังถ้าเราชาร์จกระแสมันจะขึ้นไม่ถึง 11 แอมป์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า SUV ด้านหลังเนี่ยสายมันเล็ก แล้วก็มันเดินจากแบตข้างหน้ารถเนี่ยค่อนข้างไกล พอเดินค่อนข้างไกลกระแสมันก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ เต็มจำนวน เนื่องจากสายเนี่ยมันสั้นนิดเดียวมันก็เลยสามารถที่จะจ่ายได้เต็มจำนวนนะครับ DC เนี่ยถ้าเรายิ่งเดิน สายไฟไกลเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้กระแสมันได้น้อยนะครับ แล้วก็เกิดความร้อนมากขึ้นนะครับ ถ้าเราดึงเยอะๆนะ ก็อันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองวัดอีกทีก่อนจะไปนะครับ เห็นไหมก็ยังอยู่ร้อนลงมานิดนึง 31เท่าเดิม 31 32 เท่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ 31 32 33 อยู่ประมาณนี้ ที่จุดบุหรี่ เห็นไหมที่จุดบุหรี่เดี๋ยวนะ อยู่นิ่งๆ จะขึ้นไปเกือบ 40 องศาแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็จะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผม จิ้มเข้าไป เดี๋ยวนะ มันสะท้อนไม่ถูกต้องโอเค เนี่ยบางจุดมันสะท้อนไม่ถูกต้ององศาก็เลยเพี้ยน น่าจะประมาณ 40 องศา เดี๋ยวลองจับดู 40 องศาก็อุ่นๆนะครับ ก็ มีความร้อนแหละ มีความร้อนตอนนี้อุ่นๆ อุ่นๆ เห็นไหม ก็นี่ขนาดดึงแค่ 11 แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะเริ่มอุ่นแล้ว เริ่ม มีความร้อนแต่ไม่ร้อนมากนะ 40 องศาก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมาก ยังใช้ได้อยู่นะ เห็นไหม ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บหนึ่ง ดูตัวนี้ที่ว่าขึ้นไหมอุณหภูมิ ตัวนี้ก็ขึ้นมาหน่อยครับ 30 33 31 32 33 ก็อันนี้ก็ยังปกติอยู่นะ ประมาณนี้มีตัวนี้ครับ ตัวจุดบุหรี่ตัวนี้นะครับที่ขึ้นมา 40 องศานะครับ ประมาณ 40 องศา โดยประมาณผมมือไม่นิ่งนะครับ น่าจะประมาณ 40 องศาก็จะมีความร้อนหน่อยๆนะครับ ไม่เรียกร้อนเรียกอุ่นอุ่นๆ ถ้าร้อนมันต้องจับไม่ได้นะครับ อันนี้ยังจับได้ปกติ อุ่นๆนิดๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าจุดบุหรี่เต้ารับเนี่ย เต้ารับและตัวผู้เนี่ยมันแน่น มันก็จะทำให้ไม่เกิดความร้อน แต่ถ้าไม่แน่นมันก็จะเกิดความร้อน ถ้าใช้เป็นพวกนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับ พวกเขี้ยวพวกนี้ก็จะดีขึ้น จะแน่นขึ้น ก็ความร้อนก็จะไม่เกิด ก็โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ การชาร์จ จำลองการชาร์จเป็นแบบ อะแดปเตอร์ charger ในรถยนต์นะครับ เสียงก็จะดังสักนิดหนึ่งเพราะว่าพัดลมหมุน เอาลมออกมาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่ จะใช้อะแดปเตอร์ก็ใช้ได้นะครับ หรือจะต่อ ผ่าน control charger ตัวนี้ไปเข้าสายตัวนี้เพื่อไปเสียบที่จุดบุหรี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน เป็นการเติมนะครับ ถ้าเต็ม 100% ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้ไปก็จะใช้แบบนี้กันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อยู่ที่แบตว่าแบตเราถ้าแบตเรามีขนาดใหญ่เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แบบนี้ นะ แต่ถ้าเรามีแบตเรามีขนาดเล็กเราก็ต้องมีอะแดปเตอร์ charger รถยนต์นะครับ เพิ่มเติมก็ลองไปเลือกใช้ลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยหามาเพิ่มเติมนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณพันหน่อยๆนะครับ 1,200 1,300แล้วแต่เกรดแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ผมก็ขายประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ